กูไม่ต้องยุ่งไอ้ปิ่นเจ้าชู้สามคนยังไม่พอหรือไงฮะ ไม่ต้องเลย
เขายังไหวอยู่
คนยังมีไฟอยู่
หม่อมฉันน่ะ ทำตามหน้าที่แล้ว แล้วก็ขอเชิญพระมานพและพระปิ่นทอง เสด็จไปครองเมืองกันตังของหม่อมฉันได้เลยเบคะ
ขอบใจมากพระแม่เจ้าเทพนารี เมืองนั่นเราไม่ต้องการหรอก ขอให้พระแม่เจ้าครองต่อไปเถิดแต่สิ่งที่เราต้องการนั่นก็คือสองพระธิดานางยักษ์ที่เราได้มาเนี่ยเราไม่ได้เอามาทำทาสหรือเอามารับใช้เรา สิ่งที่เราต้องการนั่นคือจะนำมาเป็นตัวประกันเพื่อไม่ให้พวกยักษ์กำแหงต่อเราอีก
ขอพระทัยในความมีน้ำใจและก็เมตตาพระธิดาทั้งสองของหม่อมฉัน ถ้าหากไม่มีอะไรแล้วหม่อมฉันขอตัวกลับกันตรังก่อนนะเพคะ
ดูแลตัวเองให้ดีนะจ๊ะ
พระปิ่นทอง
แม่เทพนารีจ้า
เสด็จแม่
สนใจไปอยู่ที่เมืองเขาไหม
พระปิ่น
รุ่นนี้จะเอาไปทำอะไรไปทำแม่นมไง
ปากดีนะเนี่ย
ต้องยุ่งเลย
ลูกสร้อยสุวรรณและจันทอง ถึงเวลาแล้วนะลูก ที่แม่จะต้องจากลูกทั้งสองแม่ขอให้ลูกทั้งสองมีความสุขอยู่กับพระปิ่นทองถ้ามีโอกาสก็ไปเยี่ยมแม่บ้างนะลูกนะเพคะเสด็จแม่เสด็จแม่ดูแลพระองค์ด้วยนะเพคะ เดินทางปลอดภัยนะเพคะเสด็จแม่ รักษาพระองค์ด้วยนะเพคะ
โชคดีนะจ๊ะ
ฝากเสด็จแม่ด้วยนะ
ขอบคุณครับ
ดูแลให้ดีด้วยยักษ์สั้นยักษ์ยาว
พระน้องท่าน